โอเคครับผม สวัสดีครับจัสไคนะครับ มา วันนี้มาเล่นห้อง
ไม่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 ได้เข้ายศในขนาดนั้นเป้า
บอมกลแมทเกมนะครับ โนเปอร์ไม่เกินแปดดาวนะ
มันไม่ได้เข้า เหมือนไอ้เจ้าโอไง
มา แล้วนี่ผมหยิบปืนดิงแดงมายิงครับ ดิงแดง
ระเบิดได้แล้ว ป้องกันระเบิดไว้
มา
ล่าสุด
นี่
ระวังนะที่นี่ที่นี่เจ้าเจ้าที่เจ้าที่เป็นมิตรไม่กัด ไม่ฉีดยา
ผมใส่หูฟังถูกด้านไหมเนี่ย
ฉันยังไม่โหลดเลยนี่คือทุกคนเขา
อ๋อโอเค
ภาพปึ้งแล้วก็วิ่งเป้า
เพื่อนเขาวิ่งไปยิงหมดแล้ว เพื่อนเขาวิ่งไปยิงหมดแล้ว <laughs> ไปครับลุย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 
คนเล่นเกมเขา
ไม่รู้จะได้ยิงหรือเปล่านะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะ ส่วนใครอยากร่วมกิจกรรมก็ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มนะครับ
ส่วน ไปสอนบีบี
อ่านกติกาในเพจด้วยนะ
โหลดช้ามาก เนี่ย
โหวาร์ป
แหลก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 
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เหมือนจะอยู่ทาง บี ที อย่าไป บี ที นะ
อันนี้บีบีจะไม่เป็น
อยู่ บี ทีอยู่
เอาแก้ม
บี ที
อุ้ย มามาฆ่าบีบีเถอะ
นี่ครับ วิ่งยัง
ยืนฟรีอย่างเงี้ยเข้ามาเถอะ
โอเคสวย แล้วเมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยครับ <laughs> ตอนนี้นำอยู่ สองศูนย์ นะ หวังว่าจะได้ยิงมาดูกัน
ถ้าไม่ได้มาเพื่อแบบมาเข้าร่วมกิจกรรมคุณต้องออกไปเพื่อที่ให้คนที่อยากเข้าร่วมหรือมาเล่นสนุกได้เข้ามา ไม่ใช่เข้าเราออก นะ
กลายเป็นว่ากลางไม่วิ่งนะครับ มีเสียงสุ่มบาร์อยู่ตรงนั้นครับ แล้วก็ทางเอตอนนี้เหลือสอง
รีบกู้ระเบิด
เกิดเหรอ
ปืนนั้นยิงดีไหมอะเขม
ดีมาก บีบีน่าจะชอบ
อืม
ยิงแบบ AK แต่ระเบิดอย่างแรง ตัวนี้น่าจะบาร์หรือเปล่า
แต่นะท่าทางน่าจะยิงไปบีบีไม่จับละดีละ เดินเข้ามาเลยครับแต่ก่อนที่จะเล่นก็อย่าลืมอ่านพวก แคปชั่น แล้วก็
สวยครับผม
นะคะเพราะว่ามันมี rate ในการถอดของนะว่าต้องถอดของเท่าไหร่ใส่อะไรได้บ้าง
เวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมาเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
ประมาณนี้ครับ
เก็บไปสี่ครับ มันเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างง่ายนะครับ ผมมองว่ามันยิงง่ายจริงนะ จากที่รีวิวมาตอนนั้นเนาะ
ตอนนี้บีบีอยาก ถวายแหวน
ห้องบอมนี้น่าจะ
คอนมาก
โคตรโหดเลย
ชอบมาก
อ่า อันนี้ผมมาเล่นในห้องของ MAD GAME เนาะ ก็จะไม่มีของวิ่ง อาจจะเล่นง่ายกับห้องที่มีของวิ่งเต็ม โอ้โหยิงไม่ตายเฉย
คอน
ไม่เข้าหัว
น้องบอกนี่
กลางกลางวิ่งกลางวิ่งสองตัว
วิ่งเตะ
ซ้ายชิดซ้ายชิด
เลยเข้ามาเลยครับอ่านเงื่อนไขในการร่วมสนุกก็คือได้เลย
เฮ้ยสไนกลเฮ้ย ได้หมด ได้หมด เฮ้ย สุดท้าย มีระเบิดไหม โอ้โห เจอลูกซองวันนี้ใครจะไปทนไหว เออ
จริง แต่มีให้เล่นก็ต้องเล่นนะฮะ
ไปครับ
ไม่เล่นนี่
<coughs> ไปครับ ลุยกันต่อ อืม ขอให้เราแท็บโดนหัวเขาได้ก็พอ
เลยเหรอเป็นอะไรอ่ะก่อนไม่กลัวแอดโคเคืองเหรอนั่น
วิ่งไปยัง
นั่น เพราะว่าเรา
มาได้เลือดไหม สวย
โอ้ห้ามห้าม ลงเฮ้ย
ตัวนี้อยู่ทางนี้มีนะครับ ไทบีมี ตัวนี้น่าจะอยู่นี่นะ
เดียว
เฮ้ย
เดียว
โทษโทษพี่ อ่านดูอีกทางอยู่ ไปครับลุยกันต่อ
เจ้าปืนปืนฟรีปืนฟรีที่บีบีเล่นอยู่เป็นปืนลูกสีม่วงอ่ะเป็น พี เอส ไซเบอร์พัง เก้าสิบเมตร
กลางซ้ายกลางขวา กลางซ้ายก่อนอะ
ไม่อยากให้เขาถอดเหรอ ก็จะ ถวายแหวนด้วยการออนไลน์
โอ้โหลูกศอกโคตรแรง ลูกศอกแรงมาก ลงไปดอนเลย <coughs> บี ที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 
เออ
อีกตัวอยู่ A เสียงปล่อยเนี่ย
เรียบร้อย
สวยครับผม แล้วเพื่อนเราเก็บให้หมดเลย โอ้โห damage แต่แต่ตัวที่ผมทำ ถ้ามีเพื่อนเสริมน่าจะตายหมดนะครับ เสียดาย <coughs> มา
แล้วคนคอนเอ่อ
ท้ายหนึ่งครับซ้ายมาขวานี่ชิด
我有好多好多钱。
บันไดเลื่อน
เรียบร้อย อุ้ย
ท้ายบีปะ
แตก
สวย
คือ
โอเคครับผม
แตก
อ่าด่านนี้
ถือว่า
มาก แต่ว่ามันต้อง
อ่าตัดตัดสินใจได้เฉียบรอบนี้ ดูๆเดี๋ยวเราจะไปทางอื่นดูครับเราบุกกลางตลอดเลย
หมดไว้มันยิงลูกมัน
เป็นปืนที่ยิงดีนะถ้าเราคุมปืนได้โอเคจริงๆอ่ะ
ด่านบอมก็ชอบ ด่านบอมทั่วไปไม่ชอบโนปืนคู่
เหมือนที่วาง บี จะมีด้วยหนึ่งตัวนะ
โนแพง
หน้าบี กับที่วางบี
ห้องสมดุลนะ
มี
งื้อ บี ที เอส เรียบร้อย
เพื่อน
วิ่งมาไหม
โอ้ตัดได้ไหมลูก
เห็นเพื่อนเดินมาแบงมาก
ไอ้เพื่อนที่ว่าคือพี่นั่นเอง
คิดว่าจะนอนไวขนาดนั้น ง่วงเหรอพี่
อย่างน้อยพี่ก็ยิงปะทะกันเราก็สองวิแต่แกน่าจะหนึ่งวิอะ
หลายวิอยู่
โอ้โห สุดยอดวันลับ
มองตรงกลางไง อ่า
อืมนึกว่ามองเห็นใจใคร
ฝันเมาดีผมก็นึกว่าเพื่อนไง อ่า
โอเคเลย
ตาย
คนโยนครับมีคนโยน
บีได้แล้ว
ใครโยน
ผ่านโยนนั่นน่ะ จัดยิงเอายิงเอาเลยเฮ้ยเจมอ
อุ้ย
มีระเบิดนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นนะเนี่ย
แล้วเป็นโบเคสเปซ โอ้โหสวยครับผม วางเป้าดีมากเมื่อกี้ เป็นปืนที่แรงมากนะยิงหัวเม็ดเดียวนะครับถ้าใส่ปีกเกาะเนาะ มา บันไดบันได
ไปแล้ว เอื้อ อยู่บันได
ยาวเข้ายาวเข้า
หนึ่งตัว
เอเข้า
ตรงนี้ก่อน
โอ้โห เรียบร้อย
เป็นอะไรวะเนาะ
เข้าสู่สภาวะในการลุมโซม
Money.
เลย
我有好多好多钱。
จังหวะนี้ โอ้โห
รีบกู้
ไปลงหุ่นสามดีกว่าไม่เล่นด้วยแล้วงอน เดี๋ยวก้อยแล้วนะ ดีกันก่อน อย่าเพิ่งงอน อย่าเล่นตัวบ่อยๆเดี๋ยวกูไม่ง้อไม่สัก
โอ้ เสียงกันอย่างเบาไม่ได้ยินเลย
โอ้โหอย่างเบา
ไปครับไปครับ ลุยกันต่อ อยู่ดีเสียงก็เหน่อเฉยเลยครับ โอ้ยโอ้โหกลางไม่มีใครดูเหรอ โอ้โหกลาง
แต่ไม่ทัน
กูแล้วบ้าง โอ้โหอย่างตึงเออเออเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ตัวฟรีป่ะ
นี่
ตัวฟรี
ลา
ตัวฟรี
ลาโถ
ดูซ้ายดูซ้ายไว้เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้อย่าใจเย็น ถอยเลยเขาไม่ฟรีแล้วถอยเลย
เอาเฮ้ยยิงแล้ว
ระวังไว้ถ้าเขาถ้าเขาฆ่าได้เดี๋ยวเขาจะไปโม้ เออ กำลังจะบอกว่า
เแล้วเราเนี่ย
ถ้าถ้าเจ๊ยิงไม่ตายเมื่อกี้เจ๊รอรอเลยอะ
ลากออมือให้เลย
ชนะอยู่ข้างหน้าเรา
เออ
ไปครับ
มีคนอยากพึ่งบารมีแอดโมในการ drop ที ด้วย
เดี๋ยวแกโก้พาไปลงแท็กซี่มีงานไปเปล่าไปหรือเปล่า คุณสามเอาไว้ก่อนเดี๋ยวว่างๆพี่จะพาไปลง
ฆ่ามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
อะไรค่ะ เฮ้ย
บันได
ปืนนั้น มีคาถา โอ้สอนบูรปืน
มีระเบิดปะ อ๋อ
ไม่อยากอ่านคอมเมนต์เลย ก็เองต้องเห็นคอมเมนต์ลูกเพจณเวลานี้แล้วแหละ
มีคาถาด้วย
อะไรนะครับ เอ่อไม่ได้ฟังอะไรนะครับ
รูปเลยเหรอรูปหัวเลยเหรอ
เกิดเกิดห้องห้องเห็ด
บ้าด่า
บ้านะแต่ยิ้มบานจะ เรียบร้อย
สวยครับผม อ๋อหอ ถือว่าเฉียบ เคสผมก็ ปืนดิงแดงก็ประมาณนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ลบ